รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห นี่พี่จะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะอย่าเพิ่งถึงห้องพักเลย
ทำไมคะ
อาหารเยอะแยะมาก
อดใจไม่ไหว
อดใจไม่ไหวพี่ขอแวะก่อนได้ไหมคะสำหรับรายการไฮโซบ้านทุ่งของเราต้องแวะอาหารค่ะ คือหลักๆเลยน้องหญิงคะพี่อยากทราบว่า พอมาพักที่นี่เนี่ย ไม่ว่าการบริการไม่ว่าอาหาร หรือจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับทางรายการไฮโซบ้านทุ่งแล้วก็ แฟนๆทางนู้นบ้างคะ
โรงแรม Friday โรงแรมใหญ่กลางใจเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเพียบพร้อมไปด้วยการบริการระดับโรงแรม
ค่ะ
5 ดาว แต่ว่าในช่วงยุคปัจจุบันโควิดแบบนี้ จะต้องผ่านการตรวจคัดกรองจากกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวด้วย นั่นก็คือเครื่องหมายชาพลัสที่
ค่ะ ชาพัท
เราได้รับนะคะเป็นเครื่องหมายการันตีว่าที่นี่สะอาดสะดวกปลอดภัยเข้าพักได้และใช้บริการได้
อืม ค่ะ
รวมไปถึงในส่วนของห้องอาหารเดอะการ์เด้นชั้น 5 โรงแรม Friday ด้วยค่ะ ที่นี่เรามีเชฟผู้ชำนาญการด้านอาหารญี่ปุ่น และสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศในการรับประทานอาหารนะคะ อาหารเมนูหลักร้อย
ค่ะ
แต่ว่าวิวหลักล้านมารับประทานอาหารที่นี่
นี่โอ้โห
นะคะ
คุ้มค่า
มุมมองใช่ค่ะ มุมมองของจังหวัดอุตรดิตถ์คุณจะได้เห็นแบบ 360 องศาที่โรงแรม Friday ค่ะ
ตรงนี้ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวที่สูงที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์ตอนนี้และสามารถนั่งรับประทานอาหารแบบครอบครัวได้ด้วย
แล้วก็ชมวิวไปด้วยนะคะบรรยากาศดีมากเลย
สะดวกสะอาดปลอดภัย อาหารอร่อยมากับคนที่คุณรักก็ได้
อาหารอร่อย
มากับผู้ชายที่พี่หมายปองก็ได้
ทุกครั้งนะคะดิฉันไปไหนดิฉันยังไม่มีสามีนะคะอย่าลืมนะคะตอนนี้ก่อนที่ฉันจะเข้าห้องพักดิฉันขอแวะทานอาหารแล้วล่ะเนาะ
อาหารของเรานะคะ
ฉันอยากชิมอ่ะ
จะบอกว่าเดี๋ยวพี่จะติดใจมาบ่อยๆจะต้องเปลี่ยนเมนูค่ะไปเรื่อยๆ
ทำไมคะ
เพราะว่าเยอะมากเยอะมากและในช่วงเทศกาลเราก็จะมีเมนูแนะนำ
ทุกเดือน อ๋อ
ที่สำคัญอยากอยู่บ้าน
ค่ะ
แต่ว่าอยากรับประทานอาหารแบบว่าภัตตาคารระดับโรงแรม
ทำไง ดิฉันต้องทำไงบ้าง ยกหูเลย
Delivery ค่ะ Delivery
ยกหู
เรามีบริการ Delivery ด้วยนี่คือการบริการดีๆจากโรงแรม Friday จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก่อนเราจะพาพี่น้ำหวานไปนอน
<laughs> พาไปพักนะคะเราแวะทานก่อนดีกว่านะคะ
เชิญค่ะ
แล้วเราจะได้รู้นะว่าพอเราอิ่มแล้วเราจะไปนอนพักเราจะสบายสะดวกแค่ไหนจะเป็นยังไงใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าน่านอนไหมหลังจากที่
อ๋อโอ้ได้
ในส่วนของห้องพักของเรานะคะพี่เราจะเน้นเรื่องความสบายเวลามานอนที่นี่เนี่ยจะได้รู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ที่บ้าน ที่นอนอยู่ห้องนี้เป็นห้องสูทแล้วก็เรายังมีห้อง standard ให้ด้วย
ค่ะ
มีห้อง standard ทั้งระบบเขาเรียกเตียงคู่เตียงเดี่ยว
อ๋อ
เลือกเอาได้เลยจะมาแบบกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆเราก็รองรับได้
รองรับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบางทีหน่วยงานราชการ
ค่ะ
ที่มาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
อยากจะมาเที่ยวหรือว่าแวะพักที่นี่สักคืนหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากเรา
ค่ะ
หลังจากที่ลูกค้าพักเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการอบโอโซนในแต่ละห้องเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าที่เข้ามาพักเป็นท่านต่อไป
ทุกครั้ง คือมั่นใจได้เลยนะคะในระบบมาตรฐานความปลอดภัยด้วยนะคะแล้วที่พี่เห็นในหลายๆมุมในห้องนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนอยู่บ้านจริง
คือให้สะดวกทั้งการทำงาน
ๆค่ะ
ทั้งการพักผ่อน
มีโต๊ะทำงานด้วย
ใช่ค่ะคืออยู่ที่ไหนก็ทำงานได้แต่ให้นั่งแล้วคิดได้คิดออกแล้วก็จบ
ค่ะ สามารถเป็นครอบครัวสามารถ นั่งคุยธุรกิจในห้องนี้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าบางครั้งลงไปผ่อนคลายเดินที่ห้างสรรพสินค้าของโรงแรม Friday ก็ได้
นี่แหละค่ะเป็นจุดที่ พิเศษมากๆนะคะ
เพราะว่าบางคนไม่คิดว่าจะต้องมาหลายคืน มาคืนเดียวก็เสื้อผ้าไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ด้านล่างราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ
มีทุกอย่างครบวงจรนะคะในโรงแรมไฟเดย์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่นี่ รู้สึกดีใจจังเลยอ่ะ
ดีใจแทนคนต่างจังหวัดที่มาพัก
ใช่
เพราะคนอุตรดิตถ์เขาจะไม่ค่อย
ครบครัน ใช่ค่ะครบครันมากๆก็คือถ้าแฟนรายการเราอะนะคะของรายการไฮโซบ้านทุ่งของเราพอที่มาอุตรดิตถ์ปุ๊บอันดับแรกเลยคิดเลย
ได้พักที่นี่ ค่ะ
หาที่พักไม่ได้จิ้มเลย
Booking มาเลย
โรงแรมไฟเดย์
ใช่ค่ะสามารถที่จะเช็คอินผ่านหน้าเพจ Facebook ของโรงแรม Friday ก็ได้หรือว่าโดยส่วนมากลูกค้าต่างจังหวัดจะเช็คอินผ่าน
ค่ะ อ่ะค่ะ
Agoda
อ๋อ
รองรับด้วยรองรับ Agoda ด้วยแล้วก็มี
ค่ะ
Line แอดที่ลูกค้าสะดวก
เดี๋ยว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  มีส่วนลดไหม
มีส่วนลดไหมถ้าเป็นหน่วยงานราชการ
อ๋อค่ะ
มีส่วนลดแน่นอนนะคะราคาไม่แพงอย่างที่คิดเรียกว่าให้ความย่อมเยาคุ้มค่าและยุติธรรมกับผู้บริโภค
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เต็มที่สำหรับโรงแรม Friday
บริการ บริการแบบทุกระดับประทับใจอะนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนไปที่ไหนก็ตอนนี้ที่ระแวงระวังมากเลยก็คือ
คือสถานการณ์โควิดนะคะ
ใช่แต่มาที่นี่นะคะ อบโอโซนไม่พอนะคะโต๊ะเนี่ยคือตอนนี้อาจจะเห็นโต๊ะด่าง <laughs> เช็ดแม่บ้านเราใช้แอลกอฮอล์เช็ดอย่างดีไม่ต้องกลัวแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ที่นี่ทำตัวให้สบายๆเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะ
เสร็จ ใช่ค่ะตอนที่ที่ฉันเดินเข้ามาก็เหมือนอยู่ที่บ้านจริงนะคะตอนนี้นะคะน้องหญิงคะเวลาพี่หมดเวลาของพี่อีกแล้วอ่ะ
พี่หิว
ใช่
<laughs> พี่หิวหรือพี่อยากนอนพี่เอาดีๆ
ทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าอาหารก็อร่อยนะคะห้างสรรพสินค้าก็มีให้พี่เดินเนาะแล้วแถมห้องพักก็สะดวกสบายอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
สามารถ ปรับพักผ่อนแบบ บ้านเราสบายๆกับคุยธุรกิจก็ได้นะคะกับทุกอย่างเลยตอนนี้ดิฉันขอฝากรายการไฮโซบ้านทุ่งของดิฉันไว้ด้วยนะคะโรงแรม
ใช่
Friday จังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะคะพร้อมห้างสรรพสินค้าของจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ที่นี่เลยนะคะอยากดูมุมสูงอะไรนะคะพิมพ์เข้าไปที่มหานครออนทีวีนะคะแล้วก็ วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณโรงแรม Friday ของเรามากๆค่ะขอบคุณผู้บริหารขอบคุณน้องหญิงด้วยนะคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าขอบคุณพี่น้ำหวานแล้วก็ทีมงานรายการไฮโซบ้านทุ่งด้วยนะคะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะน้องหญิงค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ